ความเชื่อแห่งตัวเลข มีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิด ตัวเลขของวันที่เกิดสามารถใช้ทำนายดวงชะตา และลักษณะนิสัยของบุคคลได้ ตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณ โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาและลักษณะนิสัย หญิงชายที่เกิดวันที่ สามสิบ เป็นดวงชะตาที่ค่อนไปทางโลดโผน สามารถรุ่งโรจน์และตกต่ำได้ภายในพริบตาเดียว พอเลขสามเป็นธาตุน้ำกับเลขศูนย์เป็นดาวมฤตยู ซึ่งเป็นธาตุลม จึงควรระวังเรื่องปัจจุบันทันด่วน อันคาดไม่ถึงจะเกิดกับชีวิต ดวงด้านลักษณะนิสัย มีบุคลิกที่เชื่อมั่นตัวเองสูง เป็นคนมีพื้นจิตใจดี แต่มักจะขาดเสน่ห์ทางคำพูด พูดตรง และไม่ค่อยยอมก้มหัวให้ใคร ชอบเผชิญกับปัญหายากๆ และมักตัดสินคนด้วยความคิดของตัวเอง ยึดมั่นในความคิดเห็นของตัวเองมากกว่าผู้อื่น เป็นคนเด็ดขาดน่าเกรงขาม ชอบคบกับคนเก่ง แต่ต้องเก่งน้อยกว่าตัวเอง เข้มแข็งอดทน เป็นนักวิจารณ์ ชอบทำอะไรยากๆ ที่คนอื่นเขาไม่นิยมทำกัน บางครั้งคุณจะเป็นคนระมัดระวังตัวเองมากจนเกินไป ชอบเอาชนะ หากไม่เห็นด้วยกับวิธีการของใครจะดื้อหัวชนฝา เป็นคนชอบสร้างวิมานไว้สวยหรู พยายามทำให้ถึงฝัน มองการไกลสำหรับบางเรื่อง ในบางเรื่องคนใกล้ชิดเอาใจไม่ถูก การรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและระเบียบกฎเกณฑ์มากของคุณ บางครั้งจะดูเหมือนเป็นคนหัวโบราณ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม คบกับคนหมู่มาก การจะคบหากับใครสักคนจะต้องดูแล้ว ดูอีก ว่าคนนั้นละเอียดเรียบร้อย และเข้ากับตนเองได้จึงจะเปิดใจรับ และไม่ชอบสานสัมพันธ์กับใครมากเกินความจำเป็น ดวงด้านสติปัญญา คุณเป็นคนสติปัญญาล้ำเลิศ ช่างคิดพิจารณา ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ยากๆ มีแรงผลักดันที่จะเรียนรู้ทุกอย่างให้ได้ดีกว่าคนอื่น มีพรสวรรค์บางด้าน เช่นภาษาศาสตร์ สนใจภาษาต่างประเทศที่ยากกว่าภาษาสากล อาจเป็นภาษาพื้นเมืองที่ต้องค้นคว้า หรือไม่ก็ประวัติศาสตร์ยากๆ ศิลาจารึก เรื่องเกี่ยวกับศาสนา ปรัชญาธรรมะการเมือง และวิถีชีวิตชนพื้นเมือง คุณจะได้เรียนสูงที่สุดเท่าที่ต้องการ คุณทำตัวเป็นผู้ทรงความรู้อยู่เสมอ และชอบคบหากับคนที่มีความรู้ทุกด้าน มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งอย่างเด่นชัด เป็นที่นับถือศรัทธาของคนทั่วไป เรียนเก่งมาก อาจจะเรียนได้ปริญญาหลายสาขา ใช้เวลาเรียนน้อยกว่าคนอื่นในสาขาวิชาเดียวกัน และสำเร็จการศึกษาสูงๆตั้งแต่อายุยังน้อย ดวงด้านอาชีพ ส่วนใหญ่ คนที่เกิดวันที่ สามสิบ จะเป็นครู อาจารย์ นักกฎหมาย นักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับด้านวิชาการมากกว่าจะปฏิบัติงานจริง เช่นไม่ยึดอาชีพเป็นทนายความ หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่ก็จะเป็นที่ปรึกษาเฉพาะด้าน เป็นผู้มีความรู้ ทางวิชาการ การเมือง การกฎหมายที่เก่งกาจ หากเป็นครูอาจารย์ก็จะได้เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์การเมือง และอาชีพที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนดังๆทั้งหลาย เป็นคนที่ยึดอาชีพตามที่ได้เรียนมาอย่างเต็มความสามารถ และทำประโยชน์ให้เกิดชื่อเสียงแก่ตัวเองมากมายเลยทีเดียว สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตนเอง แต่ควรระวังความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเอาไว้บ้าง เพราะมันจะผาดโผน ไม่คงที่ เหมือนการเปลี่ยนรัฐบาล ส่วนใหญ่แล้วอาชีพการงานของคนเกิดวันที่ สามสิบ มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง สามารถล้มลงมาเหมือนถูกปฏิวัติเพียงชั่วข้ามคืน บั้นปลายชีวิตหากไม่ระเหเร่ร่อนเพราะอาชีพการงาน ก็จะกลายเป็นคนห่างบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองไป อาจจะได้ลงหลักปักฐาน ที่ใดที่หนึ่ง ด้วยเรื่องการงานเป็นสำคัญและยังได้ทำงานไปตลอดชีวิต ดวงด้านการเงินจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เพราะตัวเอง เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ รู้จักเก็บออมและไม่สุรุ่ยสุร่าย รู้จักค่าของเงิน ไม่ทุ่มเทให้คนอื่นง่ายๆ หากคนนั้นไม่เห็นค่าของเงินและไม่ขยันอดทน มีดวงการเงินค่อนข้างมั่นคง เหมาะสำหรับการทำงานประจำที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำเข้ามาทุกเดือน ทำธุรกิจหรือกิจการของตัวเอง ก็มีเงินเข้ามาดี ส่วนใหญ่แล้วมักไม่ล่มจมทางการเงิน มีมากที่ถูกหลอกลวงหรือถูกโกงเงินโกงทองจากผู้มีอำนาจและอิทธิพล ลงทุนลงแรงทำอะไรไปก่อน ค่อยรอรับผลประโยชน์ก้อนใหญ่ อายุ สี่สิบ ขึ้นไป การเงินและสินทรัพย์จะมั่นคง เป็นหลักเป็นฐานดีทีเดียว ในบั้นปลายชีวิตสุขสบายไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทอง ด้านความสัมพันธ์กับครอบครัว เป็นไปอย่างผิวเผินและห่างเหิน รักคนอื่นมากกว่าญาติพี่น้อง ในวัยเด็กถึงแม้จะอยู่ร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง แต่พอโตขึ้น ก็มีเหตุให้แยกห่างจากกัน อาจจะด้วยการศึกษาหรือการงาน มีมากที่พ่อแม่พี่น้องอยู่ห่างกันคนละทิศ นานๆครั้งจึงไปมาหาสู่กัน พอเจอกันก็รักใคร่กันดี แต่ไม่ค่อยแสดงความรักความสนิทสนมกันเท่าไหร่นัก มีความห่วงใยลูกหลานญาติพี่น้องอยู่บ้าง แต่ให้อยู่ใกล้ชิดกันจริงๆจะไม่ค่อยยินดี เท่ากับการอยู่ห่างไกลกัน ดวงด้านความรักและคู่ครอง มีความรักแบบเรื่อยๆ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะสนใจศึกษาค้นคว้าเรื่องแปลกใหม่เสียมากกว่าเรื่องความรัก มีมากที่ต้องหย่าร้างเพราะเลือกการงานมากกว่าเลือกความรัก เวลามีรักก็มักไม่ค่อยแสดงออกให้อีกฝ่ายรู้ เก็บเงียบเอาไว้ ไม่พูดไม่บอก มีมากที่ต้องสูญเสียความรักไป เพราะความไม่เอาไหน ไม่ค่อยสานต่อความสัมพันธ์กับใครอย่างจริงจัง หากแต่งงานแล้ว ต้องได้คนรักคู่ครองที่เข้าใจคุณ เข้าใจความรัก ชอบการงานเป็นอย่างมาก มิฉะนั้นแล้ว จะกลายเป็นบาดแผลภายในใจได้ ชอบคนที่เก่ง และโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่ง อย่างเห็นได้ชัดมาเป็นคู่ครอง แต่ต้องไม่เก่งไปกว่าคุณ ความรักของคุณ ต้องถูกต้องตามทำนองครองธรรม เอาแต่ได้ตามอารมณ์และหาความโรแมนติกจากความรักยากอยู่สักหน่อย ดวงด้านสุขภาพ มีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างในวัยเด็ก จนถึงวัยทำงาน แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนัก พอถึงวัยกลางคน จะพบปัญหาใหญ่ เช่นอาการป่วยที่หนักหนา โรคร้ายที่มาแบบกระทันหัน คอยบั่นทอน สุขภาพและความก้าวหน้าในชีวิต อุบัติเหตุที่ถึงกับต้องผ่าตัด ต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนาน เสียเงินเสียทองและการงานไปมาก เป็นดวงชะตาอีกด้านหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง เพราะเหมือนกับการพลัดตกจากที่สูงเลยทีเดียว เพื่อนฝูง ศัตรู คุณเป็นคนที่มีเพื่อนมาก และมีคนรักใคร่นับถืออยากเป็นเพื่อนด้วยมาก ชอบคบเพื่อนต่างวัย ไม่เด็กเลยก็แก่ไปกว่าเลย แต่ด้านความสัมพันธ์ไม่ค่อยใกล้ชิด เพียงแต่หากพบกันก็แสดงออกถึงความรักใคร่ห่วงใย เอาใจใส่ดูแลดี ศัตรูที่มีคือคน และเหตุการณ์ร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตแบบคาดไม่ถึง เรียกว่าเป็นดาวมฤตยูครอบงำ ทำให้ร่มจม ล้มละลาย หรือเสียชื่อเสียงศักดิ์ศรีได้ ถ้าเป็นผู้ชายที่เกิดวันที่ สามสิบ ศัตรูส่วนมากจะเป็นสตรีเพศ จะมีการฟ้องร้องหรือพบกับโทสะอารมณ์ของผู้หญิง อย่างยากที่จะหลีกเลี่ยง ดวงด้านบริวาร คุณจะเป็นคนที่มีบริวารดี แต่เหมาะที่จะปกครองดูแลบริวารเพียงกลุ่มเล็กๆ จะเชื่อฟังอยู่ใต้ปกครองอย่างมีระเบียบ ได้ช่วยเหลือส่งเสริมการงานดีเยี่ยม เป็นดวงชะตาที่จะได้ดีเพราะบริวารคอยเป็นรากฐาน และเป็นบันไดให้ไต่เต้า ขึ้นไปอย่างดีที่สุด ในบั้นปลายของชีวิตจะได้อยู่ใกล้ชิดกับบริวารที่จงรักภักดี ดวงด้านโชคลาภ คุณจะมีโชคลาภทางสติปัญญาและการศึกษาอย่างเด่นชัดอยู่แล้ว จนไม่ควรหวังพึ่งโชคลาภด้านอื่นๆอีก และดวงโชคลาภแบบฟลุกๆถูกหวยรวยเบอร์ ก็ไม่ค่อยมีเข้ามา คุณจะได้รับมรดกจากพ่อแม่ญาติพี่น้อง ที่ถือว่าเป็นโชคลาภโดยเสน่หาอีกทางหนึ่ง ท่านควรหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆ อย่าทิ้งเอาไว้จนยากเกินจะเยียวยา หมั่นทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเสมอ ถือศีลปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และหากต้องการทำทาน ให้ทำทานกับคนเจ็บ คนป่วย หรือเครื่องมือแพทย์จะดีที่สุด ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ่งไหนที่ดีก็นำไปปรับใช้ เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินชีวิต ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ แปด แปด แปด